สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเจอแต่คนถามทำไมจบปวส.ไม่ไปทำงานในห้องแอร์มาขายหมึกลูกชิ้นย่างทำไมก่อนตอบกลับคำเดียวถึงกับปรบมือให้ เมื่อไม่นานมานี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์เรื่องราวชีวิตของเธอจากเด็กปวส.ที่ฝ่าคำดูถูกในอาชีพแม่ค้าว่าเหตุใดทำไมเธอถึงไม่ยอมไปทำงานในห้องแอร์มาตากแดดขายปลาหมึกลูกชิ้นย่างทำไมโดยผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านนี้เล่าว่าหลายคนถามบ่อยมากจบตั้งปวส.ทำไมมาขายของตากแดดตากลมไม่ไปทำงานในห้องแอร์เย็นๆหนูเคยทำแล้วทำดีแต่ไม่เคยว่าดีคนไม่ทำกลับว่าเขาทำงานดีทำหนักแค่ไหนเงินเดือนเท่าเดิมไปสายโดนหักตังค์ทำงานเตลิดเวลาเลิกงานเสือกไม่ได้เบี้ยขยันถ้าไม่ป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลห้ามลาบางงานไม่ได้มองที่ผลงานใครประจบเก่งคุณได้ไปต่อและอีกหลายๆเหตุผลทำงานตัวเองเพราะเป็นอาชีพที่หนูรักและอยากขายมาตั้งแต่ยังเรียนไม่จบปวส. ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นนายตัวเองทำมากเรายิ่งได้มากทำน้อยเราก็ได้น้อยอิสระหยุดได้ตามใจตำรวจไม่จับสบายใจไม่เคยอายที่ต้องเข็นรถเข็นออกมาขายของเจอเพื่อนหรือคนรู้จักเจอหนุ่มหล่อๆก็เหอะมันสบายใจไม่ต้องทนร้องไห้ในห้องน้ำที่ทำงานทุกวันแค่นี้ขอขอบคุณข้อมูลจากให้ความรู้ขอบคุณครับ